อำเภอเมืองครับภายใต้การนำของท่านวัชเรนเสริมสุขครับ ลำเซิงแบบโบราณ เสร็จจาก อำเภอเมืองแล้วก็จะเป็นวัดทุ่งครับวัดทุ่ง ภูมิวัดทุ่งสว่างชัยภูมิ เอาสวดสวดอีกเทื่อเลยพี่น้องครับ อำเภอเมืองยโสธร โอ้อีแม่ข่อยไว้สองคนหลังๆนี่นะเว้ย เอ
<laughs>
อ ครับ
บ้านบ้านน้ำค่ำใหญ่เห็นบ่
ครับอีแม่ผู้สุดท้ายครับรับแล้วปีนี้ปีหน้าเกษียณ
<laughs> เอายางครับยาง
โอ้อันนี้อันนี้ก็ขบวนอำเภอเมืองมาครับ
บ่
อำเภอเมืองมาเนี่ย
อำเภอเมืองอำเภอเมือง
บ้านมาในบ้านไหน
บ้านน้ำค่ำใหญ่บ้านน้ำค่ำใหญ่
นะครับนะครับใหญ่บ่
บ้านบ้านหลายบ้านมาซอยกัน
อ๋อ เออหลายบ้านหลายบ้าน
โทษมันคำน้อย
<laughs>
คนฟ้อนมันคำใหญ่
อันนี้อันนี้เขาเรียกว่ากองทนไส้จะเฮ็ดจากหนังงูครับกองทน
เออ เออตี ตีย่ามสงกรานต์เนาะมวนสมัย
ครับราคาอันละห้าร้อย ถ้าถ้าตกฟืมแตกปั๊บนะครับ
ไหว เออให้พี่ให้พี่
เรียบร้อย กองเศรษฐีครับตกบ่มีเก็บ ตกแล้วชิมเลย
เออใจใหญ่
อันนี้คือบั้งไฟโบราณครับบั้งไฟโบราณเนี่ยก็คืออยู่ตรงอยู่ในเกวียนอยู่ทั้งขาเขีย
เคยเขียน
อ่าโอ้ยบายานสมเกียรติขาเขีย
ขาเขียน่ะขาแบบงาม
ขาเขีย ครับ เอาไม่ไขว้กันเป็นกากบาทเพื่อนขาเขีย
ตาม
ประดับด้วย
นั่นเหรอ
ผ้าสโลงผ้าสินหรือ
เออ
ผ้าไล่ขิดผ้าสมัยโบราณ
บ้านนี้เจ้าของบั้งไฟสิไปนั่งอยู่ข้องไฟบ่บ้านนี้
บ่ได้
ก่อนย่างย่างอยู่ผู้เดียว
ครับ
สัวสิฮอดอ้อมเมืองดากด้านเบิด
อันอันนี้อันนี้แบบ แบบสมัยเก่าครับแบบโบราณจากอำเภอเมืองผ่านพ้นไปแล้ว
ครับ
ต่อไป คุ้มวัดทงครับเมืองแบบต่อเนื่อง
โอ้ เริ่มอัศจรรย์พัง
ไหน
คนคนแต่ออกมาอัศจรรย์พัง
โอ้ โอ้